ลีบดอกนั้นก็1 2 3 4 5 6 7กลีบนะครับ <laughs> 7กลีบก็ถือว่าผ่านนะครับ ครับ <laughs> วันนี้ได้ชม ดอกเขาแล้วนะครับสำหรับบัวยักษ์ออสเตรเลียลูกไม้ต้นนี้นะครับไส้เกสร2สีนะครับก็คือ สีแดงครึ่งสีเหลืองครึ่งนะครับ กลีบดอก7กลีบนะครับแล้วก็ทรงกลีบที่กลมๆสวยๆนะครับ ต้นนี้ <laughs> เป็นต้นที่ลุงยาดีใจมากที่สุดเลยนะครับสำหรับ บัวยักษ์ออสเตรเลียลูกไม้ต้นนี้นะครับ ลุงยาเรียกว่า ไส้เกสร2สีก็แล้วกันเนาะลูกสำหรับลูกไม้ต้นนี้นะครับ ยังไม่สามารถจะชี้ชัดว่าเขาจะบานแล้วก็จะสวยขนาดไหนนะครับช่วงนี้เพิ่งจะ9โมงนะครับ และ ดอกนี้ก็ยังแคระแกนอยู่นะครับเนื่องจากว่า ระบบ ต้นเขาก็คือหัวเขายังอ่อนอยู่นะครับ ต้องรออีกสักระยะหนึ่งให้ ดอกเขาบานดอกที่6บอกดอกที่7นะครับ เราก็จะมาดูฟอร์มดอกเขา ว่าเวลาบาน และต้นแก่เต็มที่แล้วสมบูรณ์เต็มที่แล้วดอกเขาจะสวยขนาดไหนนะครับสำหรับลูกไม้ต้นนี้ นะครับ เป็นต้นที่ลุงยาดีใจมากที่สุดเลยนะครับสำหรับต้นนี้ลูกไม้2เกสร2สีนะครับ ทรงดอกสวยมากนะครับ สำหรับการบาน นั้นต้นดอกเขายัง แคระแกนอยู่นะครับ ยังไม่สามารถจะระบุการบานที่ชัดเจนได้นะครับ รออีกประมาณสัก ระยะหนึ่งประมาณ10วันนะครับให้ดอกเขาออกเยอะๆแล้วก็ ต้นระบบรากระบบหัวสมบูรณ์นะครับ ลุงยาก็จะมาถ่ายทำให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ลูกไม้ไส้เกสร2สีต้นนี้นะครับ ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชม <laughs> เอาเจ้าก้ามากินหญ้าก่อนนะครับเพราะว่า กินลูก ไม่สบายนะครับตัวร้อนนะครับ เดินมาหน่อยสิ กินลูกกินลูก ลุงยาเมื่อก่อนเรียกว่าเป็นหญ้าดอกนะครับ เป็นหญ้าดอกที่ ถ้าน้องหมาทานไป 2-3 ใบก็จะอ้วกเลยนะครับ แต่สำหรับแมวเขาจะอ้วกยากนะครับ แต่ว่าเป็นยาของเขานะครับ ก็ เดี๋ยวลุงยาพามาให้ชมต้นนี้นะครับ วันนี้ก็บานเรียบร้อยนะครับสำหรับลูกไม้ไส้เกสร2สีนะครับนี่นะครับ หลังจากลุ้นมาหลายวันหลายคืนวันนี้บานแล้วนะครับ ไส้เกสรเขาก็จะ สีเหลืองครึ่งแล้วก็สีแดงครึ่งนะครับ แต่ว่า เนื่องจากว่าทรงดอกตอนนี้ดอกนี้ยังไม่นิ่งนะครับ ทรงดอกยังไม่นิ่งนะครับ เพราะ ไส้เกสรเขายังไม่ยาวนะครับเนี่ยนะครับจะเห็นไส้เกสรเขายังสั้นๆอยู่นะครับ ก็เรียกว่าไส้เกสรยังไม่นิ่งนะครับ แต่ว่า ลุงยาขอเรียกดอกนี้ว่าลูกไม้ไส้เกสร2สีนะครับ <laughs> จะบอกว่าเป็นฮาร์ปก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าฮาร์ปก็จะแบ่ง2สีคนละครึ่งนะครับ เหมือนบอนเนาะบอนเขาก็จะแบ่งครึ่ง2สีแล้วจะเรียกว่าฮาร์ป แต่สำหรับไส้เกสรนี้ จะต้องดูดอกต่อไปนะครับ ว่าเขาแบ่งครึ่งหรือเปล่านะครับ แต่ดอกนี้ ไม่แบ่งครึ่งนะครับ ก็จะมีสีแดงปะปายอยู่ด้านนี้นะครับ จึงไม่เรียกว่าฮาร์ปนะครับ แต่ว่าเรียกว่าเป็นสองสีนะครับ ก็คือสีเหลืองสีแดงนะครับ สองสีในดอกเดียวกันส่วนกลีบดอกนั้นก็1 2 3 4 5 6 7 กลีบนะครับ <laughs> 7 กลีบก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็ ต้นเขายังไม่สมบูรณ์นะครับ เนื่องจากว่า <laughs> ดินเขาน้อยมากกระถางเขาน้อยมากนะครับ เดี๋ยว เย็นๆลุงยาก็จะเอาไป ไว้ในกระถาง กระถางที่แช่กุ้งนะครับ250 ลิตรเพิ่มดินเพิ่มอะไรเข้าไปเพื่อให้ ทรงดอกเขาใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ จะดู ความสมบูรณ์แล้วก็ เอกลักษณ์ของดอกเขาอีกทีนะครับ ในช่วงต้นต่อไป เพราะว่า บัวทุกต้นนะที่เป็นลูกไม้ที่เพาะจากเมล็ดขึ้นมานะครับ ภายในระยะเวลา ดอกแรกๆเนื่องจากว่าหัวบัวเขายังไม่แก่นะครับ หัวบัวเขายังอ่อนอยู่ ดังนั้นทรงดอกเขาก็ยังแคระยังพิการอยู่นะครับต้นนี้ก็ยังถือว่าพิการอยู่นะครับยังไม่นิ่งนะครับ ดูที่ท้ายไส้เกสรเขายังไม่ยาวนะครับ <laughs> แต่ถือว่าคุ้มค่าในการรอคอยสำหรับ ลูกไม้ต้นนี้นะครับ <laughs> ที่ ลุงยาเพาะเมล็ดมา 4-5 ปีแล้วนะครับ ก็เพิ่งจะได้ต้นนี้นะครับ ที่เป็นไส้เกสรแบ่งครึ่งนะครับ เราก็เลยเรียกว่าลูกไม้ไส้เกสร2สีนะครับ เอาไว้ ให้ดอกเขานิ่งๆอีกทีลุงยาเขาถึงจะ <laughs> ตั้งชื่อให้กับต้นนี้นะครับ สำหรับ สีม่วง ช่วงนี้เขาก็จะ สวยมากนะครับ สวยมาก เพราะว่า ไส้เกสรเขาก็จะออกโทนสีชมพูไวมากนะครับ เป็นที่อากาศด้วยนะครับ อันนี้ดอกบานวันที่2นะครับ ดูดอกข้างหลังนะครับ ดูดอกข้างหลังวันนี้สวยมากนะครับ ดอกนี้นะครับ ลุงยา เอาไว้เป็นแม่พันธุ์เลยนะครับ ต้นนี้เอาไว้แยกนะครับ เพราะว่าไส้เกสรเขาสวยมากนะครับ นี่นะครับ ทรงดอกใหญ่ๆนะครับ กลีบเขาก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 กลีบนะครับสำหรับดอกนี้ <laughs> นะครับ ดอกนี้ลุงยาผสมเกสรไว้แล้วนะครับ ก็ ไม่มีกระถางใหญ่ใส่แล้วสำหรับดอกนี้ สำหรับสีม่วงลุงที่ลุงยาจะแนะนำอีกต้นหนึ่งก็คือต้นนี้นะครับ คือกลีบเขา สี ชมพูชัดเจนนะครับสำหรับสีม่วงต้นนี้นะครับ ถึงแม้ แต่ว่าทรงกลีบเขาจะแหลมๆไม่สวยสักนิดนึงแต่ลุงยาชอบที่ว่าเขาเปลี่ยนสีได้ชัดเจนนะครับ นี้ดอกเพิ่งจะบานวันแรกนะครับนี่นะครับ จะมีน้ำต้อย เพิ่งจะเริ่มบานนะครับ สีเขาก็จะโทนน้ำเงินนะครับ สีสวยมาก นะครับ เทียบกันสองดอกสีจะสวยมากนะครับ ครับ <laughs> อันนี้ลุงยาเก็บไว้ขยาย หน่อช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะครับ เพราะว่าทรงเขาสวยมากไปดูต้น ข้างหลังนะครับ สีม่วง นะครับ <laughs> ต้นนี้ไม่เปลี่ยนสีนะครับ แต่ทรงดอกเขาสวยมากนะครับไส้เกสรสีแดงนะครับ นะครับ ก็สีม่วงสวยมากนะครับเนี่ยนะครับฟอร์มดอกเขา ฟอร์มดอกเขาสวยมากนะครับ แต่ต้นนี้ไม่เปลี่ยนสีนะครับ ลุงยาก็พยายาม เพาะเมล็ดเขาแต่ว่าเขาไม่ติดเมล็ดนะครับต้นสำหรับต้นนี้ คือดอกเขาเล็กมากดอก แต่ว่าทรงดอกเขาสวยนะครับ กลีบเขางอ แล้วก็ไส้เกสรที่เด่นชัดนะครับสำหรับสีม่วงต้นนี้เนาะ ลุงยาแยกหน่อเมื่อปีที่แล้วก็ได้อยู่10 กว่าต้นนะครับ แล้วก็ หัวเขาก็เน่าไปแล้วนะครับ ก็จึงเหลือต้นเดียวนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ ทักเข้ามาสำหรับต้นนี้ก็รอช่วง หน้าหนาวเดี๋ยวลุงยาแยกหัวอีกทีนะครับ <laughs> ปีที่แล้วแยกได้10 กว่าต้นก็หัวเน่าไปเลยเหลืออยู่ต้นเดียวเนาะ นะครับ ต้นนู้นก็สีชัดมากนะครับนี่นะครับ สีเขาชัดเลยนะครับ ดอกบานวันที่ นี่นะครับ อันนี้เขาดอกบานวันที่2นะครับสำหรับดอกนี้นะครับ9กลีบนะครับต้นนี้9กลีบ นะครับ นี่ดอกบานวันที่5นะครับ ลุงยาก็ปักไม้ไว้ไม่ให้เขาล้มเพื่อจะดูสีเขาชัดมากนะครับ สวยเลย <laughs> นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็เมื่อเช้าก็มีFC ทักเข้ามาก็ ซื้อบัว3ต้นนะครับ <laughs> ก็ ขอบพระคุณ FC ที่อุดหนุนบัว3ต้นลุงยาอยู่ด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวลุงยาก็จะล้างรากเขาเลยนะครับ ด้านนู้นนะครับ เป็นต้นนี้นะครับ ก็ ลุงยาตัดก่อนนะครับ ตัดดอกนี้ทิ้งนะครับ ก็ เป็นสีขาวเปลี่ยนเป็นสีชมพูไส้เกสรสีเหลืองนะครับ ต้นนี้กลีบสวยมากนะครับ กลีบเขาจะงอกลมเลยนะครับ ก็ดูที่ทรงกลีบเขานะครับ กลีบเขาจะสวยมากนะครับ ต้นนี้ดอกบานวันที่3แล้วนะครับ เดี๋ยวลุงยาจะล้างรากต้นนี้เลยนะครับ ก็ขั้นตอนก็คือเอาน้ำเอาสายยางแหย่เข้าไปที่ใต้รากเขาก่อนนะครับ เพื่อ ดัน นะครับ ดันดินให้ลอยนะครับนี่นะครับ ดันดินให้ลอยขึ้นมาเสร็จแล้ว ลุงยาก็จะ เอาออกมานะครับ ก็จะออกแบบง่ายๆนะครับนี่นะครับ <laughs> ออกง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็เขย่า ตัด ผ่านะครับผ่า เพื่อจะให้ดินเขาออกง่ายๆนะครับ แล้วก็เขย่ากับน้ำนะครับ ต้นนี้หัวใหญ่ครับต้นนี้ <laughs> ต้นนี้หัวใหญ่เลยนะครับ แข็ง เสร็จแล้วก็จะทำการ ตัดแต่ง กิ่งที่ ก้านที่เสียๆออกนะครับ นะครับ ก็ แล้วก็ล้างนิดนึงนะครับ ส่วนมากแล้วรากลุงยาจะไม่ตัดนะครับ ราก เพราะว่า เมื่อก่อนนี้เวลาลุงยาตัดส่งลุงยาตัดรากออกหมดเลยนะครับ แล้วพอปลูก ก็ประมาณ20วันต้นถึงจะฟื้นนะครับ นี่ลุงยาก็ส่งไปทั้งรากเลยนะครับ ว่าลูกค้าปลูกปุ๊บ ดอกก็ต้นก็จะฟื้นไวนะครับ แล้วดอกนี้ก็จะได้บานสวยนะครับ ดอกนี้ลูกค้าไปปลูกเขาก็จะบานแบบดอกนี้นะครับ แล้วก็ จะชะงักไปประมาณ1สัปดาห์นะครับ เพื่อ เมื่อรากเขาออกใหม่แล้วต้นก็จะงามแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นโน้นอีกต้นนึงนะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ลุงยาจะติดดอกไว้นะครับ ไม่ตัดดอกนะครับ ก็จะติดดอกเอาไปให้ลูกค้าได้ชมนะครับ เป็นสีขาวเปลี่ยนเป็นชมพู แต่ว่ามีแต้มน้ำเงินสวยนะครับ ทรงกลีบ เขางอสวยเลยนะครับ ก็1 2 3 4 5กลีบนะครับ5กลีบ นี่นะครับ ก็จะออกแบบง่ายๆนะครับ เอาน้ำดัน แล้วก็ล้าง เอาดินออกนะครับ นะครับ <laughs> ต้นนี้รากสวยเลยนะครับ รากเยอะ แล้วก็ตัด แต่งนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทางนู้นอีกต้นนึงนะครับไส้แดงนะครับ ทางนู้นนะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นสีขาวเปลี่ยนเป็นชมพูไส้เกสรสีแดงนะครับสำหรับต้นนี้ นะครับเนี่ยนะครับ ไส้เกสรสีแดงนะครับ สีขาวเปลี่ยนชมพูในวันที่3ดอกนี้วันที่3แล้วนะครับ ทรงกลีบ5กลีบนะครับสำหรับต้นนี้ ลุงยาก็จะตัดแต่งใบออกสักหน่อยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ น้ำใส่นะครับ ครับเสร็จแล้ว ต้นนี้ลักษณะสีเข้าใบใต้ใบก็จะออกสีแดงๆนะครับ เป็นเมล็ดของลูกไม้กลีบซ้อนนะครับ ครับล้างคราบดิน 3ต้นนะครับ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวลุง วันนี้ลุงยาก็จัดส่ง3ต้นนะครับสำหรับบัวยักษ์ออสเตรเลียสีขาวเปลี่ยนชมพูนะครับ ก็มี ไส้เกสรสีแดง1ต้น แล้วก็ไส้เกสรสีเหลือง2ต้นนะครับสำหรับ FC ที่ทักเข้ามาเนาะ ก็ยังมีขายอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับบัวยักษ์ออสเตรเลียนะครับ ลุงยาก็เพาะปลูกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะเน้นเอาต้นที่ ทรงสวยๆนะครับ เพาะปลูกเนาะ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปจัดส่งกันนะครับ